สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มาดูการเลี้ยงหอยเชอรี่ แบบใช้ใบตองลงเป็นผักแทนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า การเลี้ยงหอยเชอรี่แบบนี้นะครับ เป็นการรักษานะครับ น้ำนะครับแล้วก็รักษา หอยนะครับ ให้เขาได้หลบซ่อนนะครับ ตรงใบ กล้วยครับเดี๋ยวก็ลองลองดูนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับตัวหอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่ง เขานะครับได้นะครับ ปีนนะครับ เกาะ ยึดเกาะนะครับ ใบกล้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า สวยทีเดียวนะครับ นี่น้ำของเราก็ เริ่มขุ่นแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นหอยนะครับ ได้ขี้ กากอาหารนะครับ แล้วก็ เศษที่เขากินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนน้ำเหมือนเดิมนะครับ วิธีการเลี้ยงบ้านๆนะครับ ซึ่งนะครับถ้าสมมติว่า แดดออกนะครับเขาก็นะครับจะ หลบซ่อนตรงใบกล้วยนะครับ ได้ง่ายนะครับนี่ก็ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับนี่ครับ แบบใช้นะครับ ใบกล้วยก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ นี่ เขาก็จะเกาะนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ก็ต้องบอกว่าเลยนะครับ ตอนนี้นะครับกระแสนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ก็ เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแบบ ใส่กระชังนะครับ กระชังบกหรือว่ากระชังน้ำนะครับ ก็มีการขยายพันธุ์แล้วก็ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่ หลายคนนะครับ สามารถเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ หอยก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เกาะขึ้นเต็มเลย นะครับนี่ เกาะตามบริเวณนะครับนี่นะครับ ใบกล้วยของเรานะครับนี่ สีสวยเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นมานะครับ หอยของเราก็จะแข็งแรงนะครับ ซึ่งเพื่อนสมาชิกมือใหม่ครับ สามารถนะครับ นี่นะครับ สามารถเลี้ยง ทำตามได้เลยนะครับ ซึ่ง บางคนนะครับ สามารถนะครับไม่สามารถนะครับหา พืชผักได้ก็สามารถเอาใบกล้วยนะครับ ลงไปให้หอยนะครับ ได้เลยนะครับ ซึ่งผมเกษตร คิมหันนะนี่ก็นะครับ ได้ทำการทดลองหรือนะครับ เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้ครับ ลองทำตามดูนะครับนี่ นะครับ ตัวหอยก็สีเหลืองครับนี่ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ชุด หนุ่มสาวนะครับ นี่ก็ถือว่ากำลังวัยรุ่นเลยนะครับ นี่ สวยเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆบ่อนะครับนี่ น้ำของเราก็ ไม่เน่านะครับ ไม่เน่าเป็นแค่ สีของเขาเฉยๆนะครับ รอบๆบ่อนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ จะดูตัวหอยนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่นะครับอยากจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ หรืออาชีพหลักนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นะครับ เกษตร คิมหันนะครับ ก็ที่ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก สาม ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่กดไลค์นะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ